หาหมอเป็นจักกันกินกับพ่อทุเลาซื่อ
ก็สวีดัสสวัสดีด้วยนะครับทุกคนวันนี้
เต้าลมพัด
ผม
อืมนั่นล่ะแม่นก็เลยเป็นเออล้มมากก็เลยเป็นจั่งซั้นล่ะ
จะ ซื้อ ผมซื้อรหัสไก่ เซิร์ฟอินโดมาเนาะ
อีหยังวะ
แล้วผมก็ทำการลง mod แล้วก็
เลยสั่ง
เอาสคริปต์แอป
ทางซ้ายข้างแล้ว
แอปฟีเวอร์ แอปอะไรไม่รู้เนาะ
เป็นก้อนน้ำ
เป็นแอปที่เราให้กดท่าทางไหน
หมอที่จริงเขาสิคือ
ถ้าเราเข้าเกมเราก็จะ ถ้ากดท่าทาง ถ้าเรากดท่าทางไหน
เจ็บบ่แล้ววะ
ถ้าไปนอนทับมันก็เจ็บ
ถ้ากดถ้าเรากดท่าทางที่เรามีแล้วก็
ออกมาหาลางคนเป็นหลังมือ
ถ้า เรา แล้วก็เรากดท่าทางที่เราไม่มี
จอน้ำออก
พอพอเข้าเกมเสร็จ
เออยุ่งมักให้อยู่ ยุ่งมักเขา
ท่าทางที่เรามีเนี่ยกลายจะกลายเป็นท่าทางที่เราไม่มีเลยนะคะทุกคน
ยุ่งมัก
โอ้ยุ่งมากินมา
นี่สคริปต์แบบนี้
ถ้าท่าน
ส่วน mod ผมก็เอาแค่ mod ชุดกับ mod อาวุธนะครับ นี่ mod หัวขาวนี่หัวขาวเนาะ
แต่คือยี่สิบบาท
ยี่สิบห้า
mod หน้ากากมันไม่มีเพราะว่าไอ้หน้ากากอะไรเหมือนกัน
ขึ้นราคาแล้ว
อันนี้เสื้อนี้กลายเป็นเสื้อมังกรอย่างเท่
ยี่สิบแต่ว่าเนี่ย
<coughs> วันนี้ผมจะเอาสกาเนี่ยท่าสกาที่ผม เอามาเนี่ยมาอวด
ก็บ่เสียไปราคานี่แหละเต้มันบ่ล่ะคันว่าขึ้นราคา
มาอวด มาอวดคนในโซนเนาะ
ยี่สิบแต่ว่าไปสแกนยี่สิบห้าเอา
มาดูอัคนิสัยของคนใน
ลืมเหมือนลืมเหมือนตีราคา
ในโซนกัน
หมดคำสิเว้าเก็บเป็นคนที่ว่าซื้อของอย่าสิเบิ่งใบเสร็จ
โอ้ยเบิ่งคือกัน
นะคะนะ
คันเขาติดบ่อยากให้เขาติดมา
อันนี้เสียงดังนิดนึงเพราะว่ามีคนคุยธุระกัน มา มา
ถ้าเขียนมันบอกว่า
อันนี้ผมลงสคริปต์
ป้าย
หมัดด้วยนะ แต่มันบักบักนิดนึงนะคะ
ฮ้อนบ่ล่ะน้ำ
ผมจะให้ดูหมัดนะ มันบักบักนิดนึง
ไปบีบเอาน้ำเลี้ยงไปบีบโอ้บ่แซ่บ
บอดตักออกรถหมด
เดี๋ยว
กินน้ำตักเอาเด้อ
นี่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 มันมันบักบักนิดนึงนะคะ ผมก็ใส่คาตานะเหมือนคนอื่นอะ นี่ มาคนแรกเลยเฮ้ย เฮ้ยไปไหนอะ มา วันนี้เราจะอวดกลางโซนเลยนะกลางโซน ทึบเออสกา อาคานิสัย เอ้าเฮ้ยค้างสักที เฮ้ยทุกคน มาทำอะไรผมอ่ะเฮ้ยมันอยากมันอยากดูอ่ะ เฮ้ยทุกคนมันค้าง มันมันหัวล้อไอมันหัวแล้วเฉยหัวล้ออืม มีชวับ นี่คาตานะ อันนี้ผมซื้อเองนะ ไม่ได้มอดนะ อันนี้ผม อันนี้ผม เซิร์ฟวินโดว์เข้าแจกเองตั้งแต่ปี ตั้งแต่
ประหยัด
ต้นปีนะ ต้นปีนะครับตั้งแต่ต้นปีมา โอ้ทุกคน ปิดหมวกอ่ะไม่ทำแล้ว เฮ้ย
เจ้าของบ่กินดอกกาแฟนั่นนี่แต่
มา เฮ้ย
เขาก็กินไปหลายอ้วน
อ๋อ
ไหน
<coughs> ลองคนแรก
แห้งกินแห้งอืด
มาลองคนแรกนะ
ขนาดนาบ่กินแล้วอ้วนเลยอยากกิน
อืมมันอันอุบัติเหตุหลาย
เฮ้ยทุกคน มา
แห้งกินแห้งอืด
นี่
ว่าบ่กินได้วัน
อ่า อ่า
ไอ้เปียถามว่ากาแฟบ่แก้วไอ้สั่งให้ฟัง
มาเฮ้ยบินไป
บ่เอาดอก
เฮ้ยบินไปก่อนแล้ว
สิพาไปกินบ้านเค้กโอ้บ่เอาดอกเรื่อง
เนี่ยบินไปก่อนแล้วอ่ะเฮ้ยทุกคนบินไปก่อนแล้ว
เสียเงินบ้านเค้กก็เลย
ตามมันไม่ทัน
น้ำสามแก้วกับขนมปังสามคนก็ห้าร้อยกว่าบาท
หนึ่งสองสาม อวดหน้านี้เลยอวดตรงนี้เลยนะครับทุกคน
ขนมเค้กชิ้นละแปดสิบห้าบาทขึ้นเนาะ
อวดตรงนี้เลย มา
กันผัวสิพาไปกินหมองบ้านเค้กหมองโล่นๆแมคโครเลยเลยว่าบ่กินบ่กินเด้อบ่กินบ่กินไอ้เปียกแพงวางสิเลยย่างไปเลย
ต่อไปตามคนที่สองบ้างไหนคนที่สอง ไหนคนที่สองอ่ะ
แพงเลยล่ะ
ตรงนั้น
น้ำปั่นกับกาแฟกับแก้วละแปดสิบบาทขนมเค้กเป็นชิ้นน่ะก็แปดสิบห้าบาทกิน
ตรงนั้นก็ได้ น่าจะมีคนนะ คน
บ้านเค้กตัว
น่าจะมีนะ
รอๆหน้าขายอาหารหมาซอยเข้าไปน่ะ
อืม
มีจริงนะน่าจะมีอ่ะ
ร้านหรูๆน่ะ โอ้ยไปกินมื้อนั้นแต่มื้องานวันเกิดพ่อแล้วพ่อแล้วรู้ว่ามันแพงแล้วบ่ไป
น่าจะมีนะ น่าจะมีนะ
เสียดายเงิน แม่นเลยผัวผัวบ่ใส่
นี่น่าจะมีนะน่าจะมี
บ่เป็นเงินปานนั้นใส่เงิน
เจ้าอยู่ไสส่งอ่ะ
เอาอันไหน
เอ้าไหนอ่ะ
ก็
ไม่เจอเลย
อยู่ในซ่องก็กินเบิ่งก่อน
หาไม่เจอเลยอ่ะ เฮ้ย
อันน่ะที่ลองซ่อง
นั่นไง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 ทุกคนนั่นไงนั่นไง
ไอ้บ่เอาดิแต่ บ่ลองกินหรอก เฮ้ยเอาบ่เขา
นั่นไงทุกคนนั่นไงนั่นไงคนต่อมา โอ้สามคนเลยนะ
ชิมเบิ่งก่อน
ชึบ
จังได
อืม
เอา
โหทุกคน
เอาข้างในก็มี
โห โห
ผู้ใดสิเอา
เฮ้ยทุกคนเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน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 
ไปชิมเบิ่ง
ทุกคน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 
ลองเบิ่ง บ่แม่น
นี่แหละคือคือซุ่มกาแฟใบบุปลอมเขาว่ากาแฟเนาะ
ทุกคนโอ้โหมันบักอะบัก เฮ้ยเพื่อนพาเล่นบัก
เขากินเขารู้ว่ามันอะไรรสชาติ
หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันบักไม่หยุดล่ะเฮ้ยชิคน
แต่ว่าอันนั้นอันนั้นมันก็มันก็ของแท้แต่ว่า
มันเอาแกล้งกันเฉยมา
บ่มันมีอิหยังผสมมันเป็น
ถึงเวลาอวด
เป็นกลิ่นกาแฟที่ว่ากาแฟที่เราบ่ใส่น้ำตาลเนาะ
อ้าวถึงเวลาอวด นี่
เป็นกลิ่นกาแฟที่ว่า
เว บเวดาดิโชเวดซาบดาดิจานีนา
กาแฟล้วนๆ มีแต่กลิ่นกาแฟที่ว่าบ่มีหยังผสมมีแต่กาแฟซื่อ
วซา เวดสตา
มันเป็นกลิ่นกาแฟที่ว่า
มาคนต่อไป
คือหมก
มาสาม
น้ำปั่นเขาอยู่ใส่ก็บ่ลงมา
หมกมาม่าที่ว่าอั่น
ไม่อะไม่หิว
บ่ใส่น้ำตาล
อ้าววิ่งมาคนต่อไปมา มาคนต่อไปมาคนต่อไปมา มา
มา
เวดาวิชโช เว
มาต้มมาม่าสองห่อ
เย้
พี่สาว
เฮ้ยหัวเราะเฉยอะครับ
ใส่ไข่ใส่
เอองั้น ไม่
ทู
ไป
มา
พี่สาว
อืมงั้นไม่ทันแล้วไปคนต่อไปดีกว่า